คนมาเที่ยวหรือเปล่า
สวัสดีค่ะมาเที่ยวเหรอคะ
อุ้ย น้ำ
มาเที่ยวเหรอคะ
น้ำตกมีไหมครับช่วงนี้
ไม่มีค่ะ
มีหลายบอเป็นตะเบิงอยู่บ่
เป็นตะเบิงค่ะคนก็หลายค่ะ
คนหลายอันบ่ครับมื้อนี้
ค่ะคนหลายมันนี้นะมาแต่คนเยอะค่ะวันนี้นะ
ผมถามหน่อยครับ
อะไรคะ
ไอ้สมุดตาปั๊มอุทยานมีขายไหม
ตรงนี้เลยค่ะเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เล่มละหนึ่งร้อย
ค่ะ
โอ้ยทีแรกไหนปั๊มให้ผมพร้อม
ค่ะ อะไรครับ อะไรคะหนู
ตรงนี้ใช่ร้านที่กินข้าวไหมคะ
ได้ค่ะเข้าไปซื้อเลยมีร้านสวัสดิการมีอ่ะก๋วยเตี๋ยวมี ทุกอย่างค่ะไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ
เอา สมุดแล้วก็ค่าเข้า
ครับ
ครับมอไซค์ด้วย
ค่ะเป็นสี่สิบเป็นร้อยสี่สิบนะแป๊บนึง
ปั๊มให้ผมด้วย
ค่ะ
<laughs>
ไม่เคยมาถามว่า
ผมเคยมาถามอยู่รอบนึงแต่มันหมด
ค่ะมันหมด
ร้านกาแฟด้วย คือว้าว โอ้คนเยอะมากวันนี้ เพียบเลย เอาไงเรา วันนี้ไม่เหงาครับมี คนเยอะแยะมากมาย มีสาวๆ วับวับ คนเยอะมากครับวันนี้
ใส่มะม่วงก่อน
เอาอันนั้นแหละครับ <laughs> เอา รวมๆกันครับ แซ่บทุกอันแม่นบ่ครับ
จ้า
เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติห้วยหวดนะครับ ก็เดินมาไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลย แต่วันนี้คนเยอะมากนะครับ หลักร้อยเลยนะครับ ถ้านับรวมก่อนหน้านี้ตั้งแต่เช้าก็น่าจะประมาณ สองสามร้อยได้นะครับ คนเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนะ แสดงว่าน้ำตกสวยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำในอุทยานแห่งชาติภูผายลนะครับ เดี๋ยวนั่งทานของว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูน้ำตกกัน ก็ค่าเข้า สามสิบบาท ค่าเข้า สามสิบ บาทนะครับ กับรถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วไม่มีไกด์ครับ อุทยานแห่งชาติภูผายลไม่จำเป็นต้องใช้ไกด์นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางลาดนะครับ แล้วก็เราจะเดินไปดูน้ำตกกัน วันนี้คนมาก็ประมาณ สองถึงสามร้อย คนได้นะครับ ที่ผมเห็น แต่น่าจะเยอะกว่านั้นนะครับ เพราะว่าต้องมีคนขี่ออกไปด้วยเนาะ นี้ผมมาช่วงบ่ายพอดีนะครับ ขอซึมซับบรรยากาศ อ่า อ่างเก็บน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติกัน เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ วันนี้คนเยอะครับ ไม่เหงาแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ สถานการณ์น้ำทิ้งให้เป็นปริศนานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งอะไรไว้ โอเค แล้วก็ยังมีเบอร์ เบอร์แจ้งเหตุนะครับ ศูนย์อุทยาน อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของห้วยหวดนะครับ ห้วยหวด จะมีสะพานไม้เล็กๆนะครับ ทอดยาวออกไปตรงน้ำนะครับ มีน้องๆเขากำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าสะพานนี้จะน้ำท่วมนิดนึงนะครับ แสดงว่าระดับน้ำขึ้นสูงพอสมควรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม ก็มีทางเดินนะ มันมีทางเดินข้างล่างนะครับ นี่ทางเดิน สวยงาม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูน้ำตกกันนะครับ น่าจะต้องเดินไกลนิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้านะครับ ทำใหม่สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ นี่ พอเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมี ป้ายข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามในการใช้ใช้พื้นที่อุทยานนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ตึ๊ดๆๆก็ แวะอ่านได้นะครับ ที่แน่นะ ห้ามพกปืนนะ เห็นไหม ห้ามพกปืน ห้ามก่อไฟ ห้ามทิ้งขยะนะครับ เดินไปอีกนิดนึงนะครับ เราเดินไปอีกนิดนึงนะครับ จะมีแผนที่นะครับ แผนที่ทำใหม่ด้วยนะ นี่ครับ แผนที่ สำหรับเดินไปดูน้ำตกในวันนี้ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ น่าจะอยู่ ตรงนี้ครับ จุดเริ่มเดิน ที่แรกที่ผมคิดจะไปนะครับ ก็จะเป็น น้ำตกทานน้ำใสนะครับ ไปทานน้ำใสก่อนนะ ก็คือแยกแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วค่อยวกกลับมาดูน้ำตกสายย้อยนะครับ แล้วค่อยขึ้นเนี่ย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ น้ำตกผาผึ้งนะครับ ท้ายสุดก็จะเป็นน้ำตกคำน้ำสร้างนะครับ ไม่รู้จะมีน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ไปกันเลยไปกันเลย อันนี้เป็น เส้นทางที่ อัปเดตใหม่นะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยว เราจะไปดูน้ำตกกัน วันนี้คนเยอะมากครับ น่าจะ สองสามร้อยได้ ดูเส้นทางภูผายลนะครับ เดินง่ายๆนะ ไม่ค่อยมีอะไร เดินง่ายกว่าภูลังกาเยอะนะครับ นี่เราเดินมาเราเห็นอะไรไม่รู้นะ ดูมัน กำลัง สร้างรังอยู่ มันจะตอดแล้วไหม ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ ก็เราจะไปน้ำตก ทานน้ำใสก่อนนะครับ เดี๋ยวออกซ้าย โอเค โอเค เราออกซ้ายนะครับ ผมคิดว่าคนจะ เยอะ ที่ตรงน้ำตกนั่นแหละนะ เพราะว่า หลังจากที่เดินมาสักพักนะ ผมสังเกตว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเดินมาจากน้ำตกทานน้ำใสนะครับ ก็ น่าจะฮิตกว่า สามน้ำตกอีกฟากหนึ่งนะ เส้นทางนี้ก็ไม่ได้ไกลเลยนะครับ เดินแป๊บเดียวก็ถึงเลย ถือว่าใกล้นะ ถึงแล้วน้ำตก ทานน้ำใส ตรงนี้คือน้ำตก ทานน้ำใสนะครับ ตอนนี้ก็ เช่าเหมาลานนะครับ แต่น้องๆเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะตามเด็กๆเข้าไปดูน้ำตกที่เหลือกันนะครับ ต้องเดินย้อนกลับไปตรงนู้นนะครับ เราจะขึ้น ตรงฝั่งนู้นนะครับ โอเค แล้วผมก็เจอแหล่งอารยธรรมโบราณนะครับ เป็นหวีหนึ่งอันนะครับ ไม่รู้ใครทำหล่นไว้นะครับ อย่าลืมมาเก็บนะนะ อันนี้ที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นฝายต้นน้ำลำธารนะครับ เป็น เช็คแดมนะครับ เช็คแดม ก็คือเอาไว้เช็คระดับน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นฝายเล็กๆ เราจะเดินกันต่อนะครับ นู้นเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะ พอเดินมาสักพักนะครับ เราก็จะเห็น ศาลาเล็กๆเนี่ยนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ไวนิลใหม่นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ บอกก็จะมี ดีเทล ของพันไม้ต่างๆนะครับ ให้เราศึกษานะครับ เนี่ย เราก็มายืนอ่านได้นะครับ มีรูปประกอบฉากด้วยนะ นี่ สวยงามนะครับ
เออไปเลยไปเลย เอารู้จักเส้นทาง
โอ้วันนี้คนเยอะครับ
ตามทางเลย หลังจาก
ป้าพลทหารนำหน้าบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ จะพาอันย่างไปเจอเสือชีตาเด้อ นี่ก็จะเป็นวัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเห็น น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ มาเที่ยวน้ำตกกันนะ ก็ พลทหารน้อยนะครับ นำหน้าเลย เส้นทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหญ้า ขึ้นเยอะๆแบบนี้นะครับ แต่เป็นหญ้าที่ดูสวยนะ ก็จะมีทางหินนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เอาหินเศษหินมาเรียง ให้มันเป็นทางนะครับ ให้พวกเราได้เดินได้สะดวก เป็นหน้าผาหินนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ พอเราเดินไปสักหน่อยครับ เข้าป่าไปสักหน่อยนะครับ เราจะเจอจัมโบ้ฟิตสามสิบบาทของใครไม่รู้นะครับ วางไว้อยู่นี่ อย่าลืมมาเก็บไปด้วยนะครับ น้องๆ เออ ลืมอะไรไม่ลืมครับ ลืมของกินนะครับ เด็กสมัยนี้ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีใครเก็บไปนะครับ เดี๋ยวขาออก ผมเก็บไปทิ้งให้ก็ได้ เฮ้ยอาจจะลืม อาจจะลืม ถ่ายรูปแล้วลืมครับ เรื่องมันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ ก็จะมีบอกนะครับ ต้นเต็งนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ตรงหน้าเรา อันนี้คือต้นเต็งนะครับ มองขึ้นไปสูงๆนะครับ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แผ่นป้ายก็จะบอกสรรพคุณนะครับ ซึ่งคนก็ไม่ค่อยอ่านหรอก หากใครอยากศึกษาก็ หยุด หยุดอ่านสักนิดก็ดังดีนะครับ ไป ไปกันต่อ ทางลงน้ำตกผาผึ้ง โห นั่งเช็คอินกันเหรอ
เหนื่อยครับ
โอ้โห
ลงช่องไหนเนี่ย
อันนี้ไปกันยังเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
อ๋อ สวยไหมสวยไหม
สวยครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ น้ำตกผาผึ้งนะครับ ทางเดินไปน้ำตกผาผึ้งนี่ก็จะ วิบากนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเดินง่ายนะ เดินไม่ไกลนะครับ จากทางแยกเมื่อกี้ เนี่ย ทางลงก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ ก็จะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนะครับ ที่มาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ตรงสะพานสีแดงเนี่ยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะครับ ที่คน ส่วนใหญ่มาเช็คอินกันนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวๆนะครับที่มาเช็คอินกันนะครับ เพราะมันสวยจริงๆนะ มันเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ น้ำไหลแบบไม่ได้แรงมากนะครับ เป็นเวิ้งหินที่สามารถลงไปแช่น้ำได้นะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ น้ำตกคนเยอะไหม สวย สวยนี่คืออะไรวะ
น้ำตกสวยครับน้ำตกสวย
บริเวณนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ เล็กๆนะครับ เป็นคลองน้ำต้นไทรเนาะ โอ้โห อันนี้ไป ไปน้ำตกมากันแล้วใช่ไหม โอ้ น้ำตกขาวไหม โอ้โห เห็นไหม เอาละครับ นี่ก็คือบรรยากาศน้ำตกคำน้ำสร้างปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้คนครึ่งล้านอยู่น้ำตกคำน้ำสร้างจังหวัดสกลนครนะครับ ไม่รู้มาทำไมเยอะแยะนะ บ้านช่องไม่ยอมกลับด้วยนะครับ ไปถึงน้ำตกคำน้ำสร้างนะครับ คนเยอะมากนะครับ แทบจะไม่ได้ถ่าย รูปมาเลยนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ลงมาเหมือนฝนจะตกด้วย กลับมาแยกแรกนะครับ น้ำตก รากไทรย้อย สี่ร้อย เมตร ไป ว่าแล้วก็ไป ร้าน อ๋อ